เหตุปัจจัยใด หรือบุญอันใดหนอที่เป็นเหตุให้ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่กันในชาติปัจจุบันนี้หากท่านใดสงสัยและอยากจะถูกรางวัลกับเขาบ้างลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับโดยวันนี้ทางเราจะพูดถึงบุญที่เป็นเหตุให้ถูกหวยรางวัลใหญ่กันนะครับถ้าหากว่าเรานั้นเคยช่วยคนอื่นไว้มากๆเราเคยไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นไว้นะแบบที่ว่าพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือจากมืดเป็นสว่างจากยากจนเป็นร่ำรวยขึ้นมาได้ ถ้าเราเคยไปให้ความช่วยเหลือแบบนั้นกับใครๆเราก็จะมีการได้รับผลในทำนองเดียวกันนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าชาติที่ต้องตกอับอัตคัดอยู่ในตระกูลที่ยากจนนะก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้ลาภลอยอาจจะเป็นใครมาช่วยเหลือแบบที่อยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้ได้รับมรดกหรือว่าไปเล่นหวยแล้วก็ได้มาแบบนี้หรืออาจจะเป็นพวกที่เคยไปทุ่มสุดตัวอย่างสมมติว่าที่ท่านยกตัวอย่างกันในพระคัมภีร์นะครับก็จะมีประเภทนายพรานบ้างหรือว่าคนป่าคนดงได้ออกเดินทางไประหว่างวันไปทำมาหากินตามปกติก็มีอาหารมีอะไรติดตัวไป แต่ทีนี้ก็ในระหว่างทางเกิดไปเจอพระอรหันต์เข้าหรือไปเจอพระผู้ปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบหรือบางคนก็โชคดีขนาดที่ว่าได้ไปเจอกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่กำลังเดินตามทางแล้วเกิดความเลื่อมใสขึ้นว่าเออเราทำบาปมามากเราอยากจะทำบุญบ้างอาหารที่มีอยู่ที่เอามาจะเอาเข้าท้องตัวเองมีความรู้สึกไม่สนใจ รู้สึกได้อย่างเดียวว่าอยากจะถวายจะถวายของให้หมดเลยอารมณ์แบบนี้แหละที่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนแต่พอได้พบเห็นก็อยากทำบุญแบบเต็มที่ไปเลยเหตุการณ์นี้จึงพูดได้ว่าเป็นการให้ลาภลอยแก่ผู้อื่นมันก็มีผลเร็วและมีผลแรงด้วย ถ้าหากว่าได้ทำบุญกับผู้ทรงคุณด้วยในอาการที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนพวกนี้นี่มักจะได้ลาภลอยอย่างแรงโดยเฉพาะมีโอกาสได้ทำบุญกับพระอรหันต์หรือพระปัจเจกโพนะครับหรือว่าผู้ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัตินี่นะ สมาบัติขั้นสูงของผู้หมดกิเลสแล้วนะ พวกนี้เวลากรรมเผด็จผล นี่ก็มักจะได้มาในแบบลาภลอย เป็นลาภลอยก้อนใหญ่ ถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็ต้องขอบอกว่า เพราะว่าบุญที่ทำนี่นะ เราทำโดยไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน และผู้มารับก็ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนเช่นกัน ว่าจะได้อะไรไปจากเราบ้าง นี่เป็นการทุ่มสุดตัว ทำเต็มที่ ทำอย่างชนิดที่ว่า ไม่อั้น ผลออกมามันเลยไม่อั้นเหมือนกัน มันก็ยิ่งใหญ่เกินบุญของคนอื่น ที่จะให้ผลได้เท่ากับเรา เวลาที่กรรมมันเผด็จผล ออกมาในรูปแบบของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามารถแปลตรงตัวได้ว่า บุญนี้จะไปตกอยู่ผู้ที่เคยประกอบบุญไว้อย่างชนะเลิศแล้ว คือไม่มีใครทำได้ใหญ่เท่า ไม่มีใครทำได้มากเท่า แต่พวกเราอย่าตีความว่า เราจะเคยทำไว้กี่ล้านกี่แสนนะ อย่างนี้ไม่ใช่ แต่ต้องทำด้วยใจ ที่มันเต็มที่แค่ไหนมากกว่านะ อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไว้แล้ว สมมติว่ายกอาหารออกไป กะว่าจะเอาไปกินเอง แต่ไปเจอพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เกิดความเลื่อมใส จึงได้ถวายของที่นำมาหมดตัวเลย ไม่เหลืออะไรไว้ให้ตัวเองเลย นี่ก็เป็นการทุ่มสุดใจ ที่มันเกินร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่า ทำไมบางคนถึงได้ลาภลอยแบบง่ายๆนัก เหตุปัจจัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ซึ่งในหลักความเป็นจริง ถ้าเราไม่สามารถที่จะทราบนะครับว่า ไอ้เงินล้าน มันมาได้อย่างไรนะ เราก็จะไม่สามารถรักษาเงินล้านนั้นไว้ได้เช่นกัน แต่คนที่รู้วิธีหาเงินล้านมานี้ ก็จะรู้วิธีรักษาด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นเงาตามตัวกัน มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ และในโอกาสนี้ ทางเราขอแนะนำวิชาเห็นเลขหวยของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก ที่ท่านได้เมตตาให้แนวทางปฏิบัติมา โดยให้เรามันภาวนาคำว่า อะระหัง ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วจะนิมิตเห็นเลขปริศนา ไม่ว่าจะหกตัว หรือสามตัว หากตั้งใจจริง ท่านก็จะเห็นได้ด้วยตัวของท่านเอง เรามาภาวนาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเริ่มนั่งสมาธิ นำจิตเข้าสู่อสุภกรรมฐาน แล้วก็ภาวนาอรหังทุกลมหายใจเข้าออก โดยให้เริ่มภาวนาไปพร้อมๆกันดังนี้ อะระหัง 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 ภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเห็นเลขปริศนากันนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ